สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่ง ไม่มีอะไร ก็กำลังจัดปลาอยู่ เดี๋ยวตอนนี้ไลน์นะคะ แชทเด้งออกมาเป็นร้อยๆกว่า message แล้วมันยังไม่ได้ตอบเลยนะคะ ก็คือตอนนี้กำลังเตรียมจัดปลาให้คุณลูกค้านะคะ ก็จะเป็นปลาที่เตรียมจะจัดส่งพรุ่งนี้นะ ดูสิ ปลาใครกันบ้าง มังกรแดงนะคะ ก็ค่อนข้างจะสวยมากเลยนะคะ โคยนี่ขายดีตลอด นี่ก็จะเป็นคุณลูกค้าที่สั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันวอร์ดเต็มเลยคุณลูกค้าดูสิ เห็นไหม อันนี้ก็ใช้ไททานิกนะคะ แล้วก็โคไตไซม์กำจัดเชื้อไว้เลยนะคะ แล้วก็เมย์จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ เพื่อเตรียมจัดส่งคุณลูกค้า ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีการให้อาหารเสริมเอาไว้นะคะ เวลาไปถึงคุณลูกค้า เวลาจะเอาไปเพาะพันธุ์หรืออะไรระบบสืบพันธุ์จะได้สมบูรณ์นะคะ ปลาจะแข็งแรงขึ้นอาจจะรู้สึก fresh อะแล้วก็ปรับตัวไว นี่จะเป็นปลาในแอปพลิเคชันทั้งหมดเลยนะคะที่ที่คุณลูกค้าเลือกสำหรับในแอปพลิเคชันมันจะไม่มีตัวเมียจะบอกว่าอืมถามมาได้นะจ๊ะ เพราะว่าเออมีตัวเมียสายพันธุ์นี้ไหมนะคะ โดยการ add ไลน์ at ใส่ตัว at นำหน้าแล้วก็พิมพ์ว่า Goldenbetta มานะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูให้นะคะ แต่ตอนนี้ไลน์ยังไม่ได้ตอบขอโทษด้วยตอบช้าอย่าว่ากันนะ เพราะว่าทีมงานเมย์ทำงาน work from home หมดเลยตอนนี้นะคะ คือไม่ทันจริงๆ สวยเนาะมังกรแดงเท่มากเลยอ่ะอ่าสวยจริงๆอ่ะอันนี้เป็นน้ำเงินนะคะ เป็น blue metallic และ green metallic รุ่นอ๋อขึ้นมาแล้วจ้ะ หลายๆท่านสอบถามมานี่ขนาดปลาเด็กฟอร์มยังขนาดนี้นะคะ ความพิเศษของเราก็คือเออแน่นอนนะคะ น้ำเงินของเราก็คือน้ำเงินจริงๆ เขียวจริงๆนะคะ ตะเกียบไม่มีติดแดงนะจ๊ะ อ่า เป็นเหล่าที่แบบนี่ขนาดปลาเด็ก คุณลูกค้าต้องมาเห็นตัวจริงมันเด็กมากนะ นี่เทียบกับขวดโคไตไซนะคะ เด็กมากแล้วก็ก่อวอร์ดหมดแล้วนะคะ พวกนี้จะเป็นน้ำเงินที่แบบว่าไม่มีตะเกียบติดแดงอ่ะเออมันรู้ว่าคนคนทำเอาไปทำสายทำเหล่านี้จะรู้เลยนะคะ ส่วน black light แน่นอนขายดีมากนะคะเอ่ออาทิตย์นี้ออกทุกวันเลย อันนี้ก็เป็นคู่ผู้เมียนะคะ เรียบร้อยของใครกันบ้างนะคะ เตรียมจัดส่ง แล้วก็ black light คู่นี้เหมือนกัน อันนี้จัดส่งไปเชียงใหม่จ้ะโอ้เห็นไหมเนี่ย อ่าอันนี้ก็จะเป็นโทนสีแบบเออนี่โทนโทนสีน้ำเงินแหมสวยไหมเวลามันลอกนะคะ เหล่าค่อนข้างนี้ใครได้ไปค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะสำหรับเหล่านี้ค่ะ เพราะว่าลอกกระจดกระจายมากเลย ตัวผู้นี่ลอกพุบพับพุบพับพุบพับลอกจริงๆลอกเยอะมากจริงๆ แล้วก็คืนนี้นะคะจะรีบถ่ายค่ะ รูปหางยาวนะคะ แล้วก็อาทิเช่นพวกอ้าวแม่ปิดไฟแล้วเหรออ๋อเมย์จะบอกว่าที่เมย์ไลฟ์สดนี่ โควิดนี้เราเราไม่ได้เปิดอยู่แล้ว นี่ คืนนี้นะจ๊ะสำหรับคนที่ชอบ marble ลายหินอ่อนสายขอบแบบนี้ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายลงแอปนะจ๊ะ เดี๋ยวไปจับไปจองไว้ได้กันได้นะคะ ทักมาที่ add ไลน์นะคะ ไอ ดี ใส่ตัว at นำหน้าแล้ว Goldenbetta มีทั้งผู้และเมียนะ ใครอยากได้มีอะไร add มาเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะคะเนี่ยหลังจากไลฟ์สดเสร็จเมย์ก็จะรีบไปถ่ายนะคะ ตอนนี้ทีมงานทำงาน work from home ที่บ้านกันหมดเลยจ้า อ่า มีอีกเยอะจ้ะ มีอีกหลายสิบตัวเลยนะคะ คัดขึ้นมาเนี่ย marble อันนี้เขาเรียกว่าลายหินอ่อนที่สำคัญใน pattern เดินขอบเป๊ะเห็นไหมมีแบบลายด่างก็มีนะ เออ ลายลวดลายสวยๆ จะเป็นสีแบบ ฟ้าเขียวสีครามอะไรแบบเนี้ยค่ะ marble นี่นี่นี่ชอบมาก ๆ เลยสำหรับสายนี้นะคะ เพราะขอบเยอะมาก โอเค คุณคุณคุณแม่ปิดไฟแล้วนะคะ จะบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องมาจริงๆ ขนาดเมย์ประกาศไปแล้วอะประกาศไปแล้วอะขนาดเมย์ประกาศไปแล้วอะประกาศไปแล้วอะเออ ประกาศแบบนี้ไปแล้วใช่ไหมยังมีคนมาเมย์บอกว่าอย่ามาเลยนะ อยู่อยู่บ้านดีกว่า เราช้อปปิ้งออนไลน์ช่วยชาตินะตอนเนี้ย จริง ๆ ค่ะ เมย์ออนไลน์เท่านั้นเนี่ยปิดอย่างนี้จริง ๆ นะ ตอนแรกพอปิดโตโซนนี้ โซนนี้ก็ยังเข้าไปชมกันอีก เออเมย์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ขอความร่วมมือเลยว่าอย่างนั้นดีกว่านะคะ ออนไลน์กันเลยค่ะนะตอนนี้นะเมย์เมย์ขนาดทีมงานเมย์ให้กลับบ้านไปทำงานที่บ้านกัน work from home กันตั้งแต่ใหม่ ๆ เลยตั้งแต่ก่อนที่จะประกาศอีกอะนะคะ เพราะว่าเออมันสำคัญนะเรื่องนี้มันยิ่งหยุดเร็วเท่าไหร่มันก็จะยิ่งดีนะคะ ต้องช่วยกัน โอเค เดี๋ยวเมย์รีบ ปิดไลฟ์สดแล้วเมย์จะไปถ่าย marble แล้วก็หางยาว หางยาวยังมีอีกล็อตใหญ่ ๆ เลย เดี๋ยวเตรียมไปชมในแอปพลิเคชันกันนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะ